นักเลงมา โอ้ย นักเลงบ่จริง
เย่ เย่ เย่
อันนี้ครับ ก๊อกสองครับ ก๊อกสอง
จากหมู่อยู่ จากอยู่ทางคน
ชัดๆ เลยครับ โอ้ กูตกใจแต่กูซูมห่างมัน มันเข้ามาใกล้
เย่
ชัดๆ เลยครับ อันนี้กำลังคอเคลียร์แล้วครับ อันนี้ก๊อกสองครับ อันนี้น้ำสองครับ สงสัยมันใส่พลังเลือดนะฮะ มันคือดนแต่ว่า อันนี้สดจากหนองจอกครับ จงอางกับสิงห์ดงครับ จงอางกับสิงห์ดงกำลังผสมพันธุ์กันเลยครับ สดจากหนองจอกครับ น้ำสองครับ น้ำสองนี่
มากันสมมาแล้วนี่
น้ำสองครับ น้ำสอง เรียบร้อยแล้ว น้ำแตกแล้วฮะ งูสีกัน ยังเอ้ย พาลำรอบเลยวะ
ว่าคือสั่นหนึ่งมาข่าว
สร้างกล้องให้ย่านเด้อ
เต็มๆ ครับพี่น้อง สดจากหนองจอกครับ จงอางกับสิงห์ดงครับ โอ้ มือกล้องคือสั่นได้ปะ ไม่ได้ถอนเหล้าป่ะ
เอาไปจับ เอาไปจง
โอ้ย เฮ็ดคือไปที่ละไป อันใดบ่มีพิษเดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งที่ละจ้า มันก็จะมีเสื้อลุ่มมันบ่ จงอางกับสิงห์ดงครับ ชัดๆ เลยครับ ชัดๆ เลย ชัดๆ เลยครับ นี่แหละครับ เอิ้นว่างูสีงูพี่น้องเอ้ย
สิบอกเลยว่าจักสิผู้ชายไม่ได้เซ็กซี่เลยเพราะว่า
ใกล้ๆ เฮ้ย เมื่อได้แล้ว
โอ้ เห็นงูเห็ดกับพี่ล้มแล้วนะ
มาคุยที่ผู้ชายอยู่ฝั่ง
นะ งวดนี้มีหกมีเก้าครับ งวดนี้ มีเก้างวดนี้คักๆ เลย
ลม ลมมัน รถลมหนักเลยเนี่ย
เฮ็ดใหม่แล้ว จริงบ่นี่
โอ้ย นี่หำมัน อันนี้หำมัน
หำใหญ่วะ
ใหญ่อยู่
ใครมันขี่มาเลยเนี่ย โอ้ย นี่เนี่ยชน มันกระเบิงคือกันนะ กระเบิงนี่ผมเคยเห็นน่ะ
โอ้โห หันหัวมา โอ้โห หันหัวมาอีกวะ
ไปได้ดิ เอาเลยได้บาทเนี่ย
โอ้ย
เอานักข่าวเลย กูถ่ายนักข่าวนะ
สดๆ นะครับ บ่พูดมันมาเลย ตรงๆ เลย มาเลย มาเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอา เอา
งูครับพี่ งู จงอางกับสิงห์ดง ไม่ใหญ่หรอกพี่ ตัวเท่าแขนนี่ งวดนี้มี 6 ครับ มี 9 มี 6 มี 9 งวดนี้ มาแน่นอนเลย โอ้ งวดนี้มี 9 เต็มๆ เลย ฮะ ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน เฮ้ย มาเลย ตกใจ
อยู่เทิงรถเลยย่านนี่
โอ้ย มันมากูก็บ่อยู่กันนะเว้ย มากันเลย อ้าว กำลัง เออ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
นี่สั่นเลย
ครับ จบแค่นี้ครับ จบแค่นี้ มันมาแล้ว